สวัสดีค่ะแล้วก็สู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ เวอร์
เราจะมาดูเพลงของน้องๆวง PURPLEKISS นะคะ
ใช
ชื่อเพลง่ว่า Nerdy ซึ่งเราก็สักพักแล้วเนอะที่ไม่ได้ทำวงนี้
และเขาก็ปล่อยเพลงนี้มานานแล้ว
ใช่ปะ
แต่เราก็คือยังไม่ได้แบบมาทำสักที
ไม่ได้ทำ ใช่
วันนี้เลิกดีแล้วค่ะ
เลิกเลิกงามยามดี
อืม
ก็ไปสิจ๊ะ
ไป
โอ้
แต่จำได้ว่าเพลงที่แล้วเราก็ว้าวมากอะ
ใช
ท่อนเสีย่งสูงไหม โอ้ สวยอะ
อุ้ยมีพลัง เฮ้ย โอ้
เสียงเขาเป็นไอ้นี่เนาะแบบเอกลักษณ์มากอะ
อืม ชอบเสียงแบบเนี้ยมันเก๋ดีมันแปลก อุ้ย อืม โอ้ยดีว่ะเพลง เอวีเขาแบบมีเรื่องราวอีกแล้วอะ
เออ
แล้วมีไม่พ้นกับความความแบบว่าการมีพลังวิเศษเวทมนต์นู่นนั่น ดีว่ะเพลงอะ
ดนตรีมันไอ้นี่อยู่นะ
เออ
ติดหูอะ ชอบเลย สวยมาก
อือหือ
แต่คนนี้เสียงแบบไอ้นี่จริง
อืม ชอบท่อนเนี้ย ชอบการลากเสียงกับการเล่นเสียงอ่ะ
แบบเสียงลมๆแล้วลากเสียงสูงๆอะไรเงี้ย
อืม ก็คือเป็นผีถูกมะ
น่าจะ
หรือแบบเป็นแม่มดเหรอ
มันแปลว่าอะไรอะ ชื่อเพลงอะ
Nerdy ไม่ ต้องลอง search ชอบ เหมือนดูละคร ละครเพลงหรืออะไรแบบเนี้ย
เหมือนดูแบบ ดนตรี sound มัน feel ความแบบเหมือนกำลังจะเกิดเรื่องอะ
แล้วก็ อืมเหมือนดูหนังอะเนาะ
แต่แต่ กำลังจะเกิดเรื่องในที่แบบเหมือนเราอารมณ์เรานิดนึงอะ
อืมไม่มีความหมาย <laughs> สะสะสะกดผิดเหรอก็แบบว่าเนิร์ดอะแต่เพลงมัน
หรือเขาจะแบบว่าเธอโดนหลอกง่ายอย่างนี้เหรอ
หรือว่าประมาณคนอื่นจะมองว่าเราแบบดูเป็นเด็กเนิร์ดอะไรแบบเนี้ยดูแบบไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรประมาณนี้ก็ได้
คือคือฉันกำลังหมายถึงว่าแบบว่าคือเขาพวกเขาว่าเหมือนแบบหลอกคนอื่นนะ
ว่าเขาเป็นเป็นเด็กเนิร์ด
แล้ว แล้วก็แบบว่าจริงๆฉันไม่ไอ้นี่หรือเปล่า
เออ แต่จริงๆไม่ใช่เออก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะทำนองนั้น
ก็คงเราก็ไม่รู้จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เปิดซับอิงที่แบบ
เออ
<laughs> เปิดซับเก่า
ใช่แต่ว่าเขาก็ยังคงคอนเซปต์ของเขาว่า PURPLEKISS นะมีความเป็นซอมบี้มีความแบบเขาที่เราเป็นซอมบี้
มันจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะต้องใช้คำว่าเออ
เออ ลึกลับหน่อยอ่ะ
แบบให้ feel ที่ดูแบบน่าค้นหาอะไรเงี้ย
เออแล้วเราก็คือชอบมากเพราะคอนเซปต์เขาแบบเขาเปลี่ยนตลอดเวลาไม่ไม่ไม่ซ้ำ
ประเด็นนะ เสียง
เออ
เสียงก็ส่วนหนึ่งแล้วแบบสไตล์สไตล์การร้องอะไรเงี้ยบางคนรู้สึกแบบโหเสียงแบบนี้คือแบบดีอ่ะ
อืม แต่ฉันชอบฉันชอบความที่แบบเหมือนเล่นเสียงมีเสียงลมลากๆมันแบบมันเก๋นะ
แต่อย่างที่บอกว่าจริงๆดนตรีอ่ะแอบมีความจะล้างสมองอยู่นะแบบให้มันเออมันจะอธิบายไม่ถูกอะแต่รู้สึกว่ามันแบบมันทำ
เออ คือมันคือคือมันจะติดอยู่ในใจอ่ะพอฟังไปรอบหนึ่งแล้วคือเพลงไอ้ดนตรีเนี้ยมันจะยังอยู่ในหัวเราอยู่อะเออ
เออก็คือดีโดยรวมคือดีสาวๆสวยแต่เรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยสวยทุกคนสวยแบบ
มาก ใช่ใช่
ออร่าแบบทุกคนมามาก
มาก
ๆ <laughs> แล้วก็เงียบ
กำลังคิดกำลังคิดว่าก็เจ็ดคนกำลังคิดว่ามีกี่คนแต่เอาเจ็ดคน
อ๋อ เออก็ถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยฟังเพลงของสาวๆ PURPLEKISS นะคะก็ลองเข้าไปฟังกันได้
ใช่
confirm ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่น่าสนใจ
อืม
อืมวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย